สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่คอร์สเกิดใหม่ในร่างเดิมด้วยกฎแรงดึงดูดนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็น EP ที่ 5 แล้วเนาะในหัวข้อความลับของความคิดค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะได้เรียนหรือว่าได้ฟัง EP นี้แล้วนะ ความคิดของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย คุณจะเข้าใจในเรื่องของความคิดมากขึ้น ทุกคนรู้ไหมคะว่าก่อนที่ครูจะมาเข้าใจในเรื่องของความลับของความคิดเนี่ยในอดีตเนี่ยครูปล่อยชีวิตหรือว่าปล่อยความคิดให้ไหลไปตามธรรมชาติของความคิด โดยที่ไม่มีการหยุดความคิดเชิงลบ ไม่มีการที่จะมา มีสติรู้ตัวเลยค่ะเราปล่อยอะไรที่มาตอบที่เขาเรียกว่าอะไรที่มากระทบกระเทือนจิตใจเราทำให้เราคิดลบ เราก็จะไหลไปกับความคิดนี้จนทำให้เรานะคะ ไม่มีความสุขในชีวิต ใครหลายคนอาจจะเคยเป็นแบบครูหรือว่าในวันนี้ทุกคนยังเป็นแบบนี้อยู่ไหม ถ้าวันนี้ทุกคนเป็นแบบนี้คือไม่มีความสุข มีความทุกข์อยู่ทุกวัน เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย หรือเป็นคนที่กำลังคิดหาทางที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ไม่มีความสุข คิดกลัวในการที่เราจะลงมือทำ หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่กล้าที่จะออกจากความคิดใด ๆ หรือว่ามีความคิดที่ติดค้างกับปมในสิ่ง ต่างๆ ที่เราพบเจอมาในอดีตค่ะ วันนี้นะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆ ซึ่งถ้าทุกคนได้ฟังแล้วนะ สิ่งต่างๆที่เราเคยติดค้างอยู่ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่มีความสุขเลยในความคิดของเราค่ะ ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้น ครูเองต้องขอบคุณความรู้หรือว่าองค์ความรู้ที่ครูบาอาจารย์ให้มานะคะ จนทำให้ครูนะคะ ใช้ชีวิตในวันนี้แบบมีความสุขมากๆเลยทุกคน เมื่อเราเข้าใจชีวิตค่ะ ชีวิตเราจะเติบโตมากขึ้น แล้วเราจะมีความสุข เราจะมองข้ามในสิ่งต่างๆที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเรา เราจะมองข้ามได้ง่าย แล้วเราจะไม่ติดใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อน ตัวเราค่ะ เมื่อตัวเราเนี่ยมีความคิด ความคิดจะทำให้เกิดประสบการณ์ในชีวิต ประสบการณ์นี้จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ในตัวเรา เพราะฉะนั้นความคิดมีผลกับประสบการณ์ของเรา ประสบการณ์มีผลกับตัวเรา สิ่งที่เราคิดคือผลพวงของความคิดของเราค่ะ วันนี้ในอดีตของเราอะค่ะ มีความคิดแบบไหน สิ่งที่เราจะพบเจอในอนาคตก็คือผลพวงความคิดของในอดีตของเราค่ะ หลายคนบอกว่าความคิดจะมามีผลต่อชีวิตของเราได้ยังไง เพราะว่าทุกความคิดมีประสบการณ์ ประสบการณ์ทำให้มีผลต่อความรู้สึกและความคิดของตัวเรา ทุกคนรู้ไหมคะว่า คนเราค่ะ มักติดอยู่กับความคิดเชิงลบมากกว่าความคิดเชิงบวก เวลาเราต้องการที่เราจะประสบความสำเร็จอะเราอยากจะพูดในข้อความดีๆ สิ่งดีๆอะหลายคนอาจจะบอกว่าวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จให้เราคิดแต่เรื่องราวดีๆ จินตนาการแต่สิ่งดีๆ ความคิดที่เราอยากร่ำรวยเราก็คิดถึงเงิน หรือคิดถึงที่ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่เราไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรก็ตามค่ะ แต่เวลาเราจะทำสิ่งเนี้ยเรามักอยู่กับสิ่งนี้ได้ไม่นาน เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่เคยไปถึงสิ่งนี้ เรายังไม่เคยไปถึงจุดจุดนี้ เราไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งนี้ แต่ความคิดเชิงลบอะค่ะ มันทำให้เราอยู่กับเขาได้นานเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราเองมีประสบการณ์กับสิ่งนี้ อะไรก็ตามที่เรามีประสบการณ์ เราได้เคยผ่านพบมาแล้ว เราจะมีอารมณ์และความรู้สึกมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่มันมีอารมณ์และความรู้สึกมากกว่า มันทำให้เราคุ้นชิน เมื่อเราคุ้นชินนะคะ เราจะกลับไปคิดถึงเรื่องนี้ได้ง่าย หลายคนติดใจกับเรื่องอดีต มีความคิดในเรื่องของการ คิดเล็กคิดน้อย ครูเองก็เป็นทุกคนคิดเล็กคิดน้อยเนี่ยถนัดมากเลย คือมักคิดในเรื่องราวที่เขาเรียกว่าต่อยอดความคิด เหตุการณ์จริงๆอ่ะเกิดขึ้นแค่เนี่ย แต่เรามักคิดไปมากกว่าเกินความจริง เวลาเราไม่สบายใจอะค่ะ ทุกคนเป็นไหม เราจะติดอยู่กับความคิดนั้นอะนาน เรามีเรื่องไม่สบายใจอยู่หนึ่งเรื่อง เวลาเราไปทำอะไร เราก็มักจะกลับมาคิดเรื่องนี้ เวลาเราขับรถ ใจเราก็จะกลับไปคิดถึงเรื่องนี้ ความคิดของเรานะคะ มักคิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว ที่มันทำให้เราเจ็บปวด เรามักจะกลับไปคิดซ้ำคิดวน แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าการคิดซ้ำคิดวนถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วอะรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่เราคิดซ้ำเรามักมีความรู้สึกเสียใจ เศร้าใจ อารมณ์แบบนี้มันทำให้เรานะคะ ดึงดูด เพราะเราอยู่ในสนามของพลังงานนะคะ เวลาที่เรามีความรู้สึกแบบไหนอะพลังงานมาจากต้นตอของความคิด ความคิดของเราก่อให้เกิดพลังงาน และตราบใดที่เรามีความคิดที่เป็นความคิดเชิงลบ พลังงานด้านนี้ค่ะ จะเป็นพลังงานด้านลบให้เราไปดึงดูดสิ่งเนี้ยเข้ากลับมาในชีวิตเราอีก เวลาเราคิดถึงเรื่องในอดีตอะถ้าเราไม่รู้นะคะ เราก็จะมักจะคิดซ้ำคิดวน เรามักจะปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามความคิดนี้ เราเคยมีเรื่องไม่สบายใจกับเพื่อนคนนึง เวลาเราทะเลาะกับเพื่อนคนนึงแล้วเราไม่สบายใจ เราจะมักจะติดอยู่กับเรื่องนี้ และถ้าเราไม่รู้ว่ายิ่งเราคิดถึงสิ่งนี้บ่อยๆ สิ่งนี้ค่ะ จะไปดึงดูดเหตุการณ์แบบเดียวกัน ให้เข้ากลับมาในชีวิตของเรา เราอาจจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นอีก ในสภาวะอารมณ์ที่เป็นอารมณ์เดียวกับที่เราเคยทะเลาะกับเพื่อน เราอาจจะเปลี่ยนตัวละครเราไม่ทะเลาะกับเพื่อน เราอาจจะไม่ได้ทะเลาะกับเพื่อนคนนี้ละ แต่เหตุการณ์ที่เราคิดซ้ำคิดวนสิ่งเนี้ยจะทำให้เรานะคะ ไปดึงดูดเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกับเหตุการณ์แรกทำให้เกิดขึ้นในชีวิตกับเราอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีสติแล้วเรารู้ตัวว่า และเรารู้ว่า สิ่งนี้มันทำให้เกิดกับชีวิตเราอีกค่ะ สิ่งที่เราทำได้คืออย่าคิดซ้ำคิดวน พยายามนะคะ พาตัวเองออกมาจากความคิดเชิงลบให้ได้ หลายครั้งอะค่ะ ที่ครูอะไม่รู้เรื่องนี้ครูก็ปล่อยตัวเองไหลไปเรื่อย เพราะว่าธรรมชาติของความคิดของเราอะค่ะ ใจของเราอะมักธรรมชาติเหมือนสายน้ำอะทุกคน ธรรมชาติของความคิดหรือว่าใจของเราเหมือนสายน้ำเลย เขามักจะคิดแบบโอ้โห คิดเล็กคิดน้อยคิดไหลไปเรื่อยๆ คิดหาเหตุผลแบบ จนทำให้เราแบบมันคิดไปเรื่อยๆมันถ้าเราไม่ควบคุมอะความคิดจะไหลไปลงสู่ที่ต่ำเสมอจะไปหาเหตุผลที่ทำให้เราที่เจ็บปวดมากขึ้นอีก สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะที่เรามักจะคิดในเรื่องลบๆมากกว่าความคิดเชิงบวกเพราะว่าเราชินแต่เรื่องนี้เรามีประสบการณ์กับเรื่องนี้มากเวลาความคิดอะค่ะสมองของเราอะเมื่อ เส้นสมองของเขาได้ใช้งานด้านไหนอะมากเขาจะแข็งแรงความคิดใดที่แข็งแรงเขาจะถูกหยิบนำมาใช้ก่อนสมองของเรามีหน้าที่คิดค่ะเขาคิดวันหนึ่งมากเป็น 60,000 ถึง 70,000 เรื่องเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเองอะค่ะอยากที่จะ ควบคุมความคิดให้ได้ค่ะเราเองจะต้องเรียกตัวเองบ่อยๆจะต้องมีสติกับการเป็นบ่อยๆกับการใช้ชีวิตของเราสิ่งที่ครูจะบอกอีกข้อหนึ่งนะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งใดที่เราคิดค่ะสิ่งนั้นเป็นจริงเสมอทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหมเรามีสิทธิอันชอบธรรมในการสร้างชีวิตด้วยความคิดของตัวเราเองที่ผ่านมาเราอาจจะสร้างชีวิตด้วยประสบการณ์ที่เราไม่รู้เราอาจจะคิดเชิงลบมันจนทำให้เราได้มีความผลลัพธ์ของความคิดที่เราคิดเมื่อในอดีตวันนี้ที่เรามีความทุกข์ที่เราไม่มีความสุขเกิดจากอะไรคะทุกคนรู้ไหมคะเกิดจากความคิดของเรานั่นเลยถ้าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนชีวิตค่ะเราจงเปลี่ยนความคิดของเราอันดับแรก อย่าเพิ่งไปวิ่งวนโลกข้างนอกค่ะจงเข้าใจในความคิดของตัวเราเองก่อนแล้วก็กลับมาเปลี่ยนความคิดของเราเพราะสิ่งแรกที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนก็คือความคิดแรกที่เราคิดที่เราจะเปลี่ยนชีวิตสิ่งที่เราคิดนะคะมักเกิดขึ้นจริงเสมอเพราะว่าเราดึงดูดมาหลายคนมีความรู้สึกกลัวกลัวบางสิ่งบางอย่างทุกคนรู้ไหมคะว่ายิ่งเรากลัวค่ะสิ่งนี้มันมีอารมณ์และความรู้สึกพอมันมีอารมณ์และความรู้สึกค่ะเราจะคิดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลานั่นแหละค่ะคือสภาวะแห่งการดึงดูดเราลองกลับมามองดูสิคะว่าวันนี้เราคิดซ้ำคิดวนกับเรื่องอะไรคิดซ้ำคิดวนกับเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วหรือเปล่าหรือว่าคิดซ้ำคิดวนกับเรื่องที่เรากลัวในอนาคตว่าเราจะ แก้เหตุการณ์นี้ยังไงเหตุการณ์นี้กำลังจะเข้ามาเราจะต้องใช้เงินในเรื่องนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่เรามีความกลัวไปก่อนมีความกังวลไปก่อน และทุกคนรู้ไหมคะสิ่งที่เรารู้สึกหรือว่ากังวลหรือว่ากลัว สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงค่ะจริงๆแล้วสิ่งนั้นน่ะอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้แต่เพราะเรากลัวแล้วคิด ซ้ำคิดวนมันทำให้เราได้เจอสิ่งนั้นจริงๆบางทีแล้วทุกอย่างมันเป็นผลพวงของความคิดของเราที่เราไม่รู้ตัวว่าเฮ้ย นี่มันเกิดขึ้นจากความคิดของเรานี่นาที่เราคิดซ้ำคิดวนหลายคนนะคะคิดเยอะเกินจนไม่เกิดการลงมือทำบางคนล้มเลิกแม้กระทั่งอยู่ในความคิดค่ะซึ่งถ้าเกิดว่านำสิ่งนั้นมาลงมือทำมันอาจจะไม่เกิดปัญหาอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้เพราะฉะนั้นการคิดต่อยอดหรือการคิดไปเองเนี่ยมันมีผลต่อการลงมือทำของเรามากๆเลยค่ะคนสำเร็จอะค่ะจะคิดกว้างแล้วก็ไม่ใส่ใจความคิดเล็กๆน้อยๆไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่คิดหยุ่มหยิมเขาจะมีทัศนคติที่ดีคือ มองภาพกว้างๆเลยว่าเราทำสิ่งนี้เรามาสำเร็จแล้วเขาก็ มีหน้าที่ในการดำเนินชีวิตไปด้วยความคิดเชิงบวกเจอปัญหาแก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อในเมื่อตัวเรานะคะเป็นผลพวงของความคิดของเราเมื่อในอดีตสิ่งที่ครูจะบอกในตอนนี้คือความลับข้อแรกคือ ตัวเราไม่ใช่ความคิดค่ะ ตัวเราไม่ใช่สมองตัวเราเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณของเราค่ะ ก่อนที่เรามาเกิดนะคะเราเป็นดวงจิตวิญญาณที่ไร้รูป เราไม่มีรูปแต่เราแปลงกายมาเกิดบนโลกใบนี้ด้วยมาอาศัยร่างนี้ในการทำภารกิจบางสิ่งบางอย่าง เมื่อเรามาอาศัยร่างนี้ในการทำภารกิจบางสิ่งบางอย่าง เรามีหน้าที่มาควบคุมความคิด เรามีหน้าที่มาควบคุมสมองของตัวเราทุกคนฟังเรื่องนี้ดีๆนะเรานะนี่สมอง เรามีหน้าที่มาควบคุมสมองของเราให้เราใช้ชีวิตแบบมีความสุขเรามีหน้าที่ในการทำภารกิจของตัวเราเองให้ประสบความสำเร็จเมื่อถึงวาระที่เหมาะสมค่ะเราจะกลับไปอยู่จิตวิญญาณเดิมแท้ของเราเหมือนเดิมสังเกตไหมวันนี้เรามาเกิดจริงไหมคะเราเป็นดวงจิตที่มาเกิดเป็นมนุษย์มีรูปในวันวาระที่เหมาะสมเราจะกลับไปสู่จิตเดิมแท้เหมือนเดิมที่ไร้รูปวันนี้ทุกคนต้องเข้าใจสิ่งนี้ว่าถ้าเราไม่ยึดติดกับร่างกายของเราค่ะเราจะไม่มีทุกข์และสิ่งที่ครูจะไขความลับก็คือว่าเรามีหน้าที่มาอาศัยแค่ร่างนี้ในการทำภารกิจของตัวเองให้ประสบความสำเร็จซึ่งการประสบความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันเมื่อเรามาอาศัยร่างนี้เกิดเรามีหน้าที่มาควบคุมสมองในการใช้ชีวิตหรือว่าสร้างความสำเร็จของตัวเราเอง แต่ในอดีตที่ผ่านมาที่เราค่ะมีความคิดที่บางอย่างเราก็ไม่ได้อยากคิด เรากำลังถูกสมองควบคุมเราเราถูกสมองควบคุมเราให้เราใช้ชีวิตไปตามสมองเพราะว่าสมองค่ะเขามีหน้าที่คิดค่ะเขามีหน้าที่คิดและถ้าเราไม่รู้ไม่มีสติ เราจะถูกสมองควบคุมให้คิดไปตามที่สมองอยากจะคิดความลับอีกข้อหนึ่งคือสมองยินดีให้เราควบคุมค่ะแต่เราเองไม่รู้ตัวเราก็เลยถูกสมองควบคุมในทิศทางที่เราไม่อยากได้บางครั้งค่ะเราเองนะคะถูกสมองควบคุมจนร่างกายเราเจ็บป่วยจนร่างกายเราทรุดโทรมเพราะว่าสมองเขาพาเราไปไหนเราก็ไปสมองเขาพาไปคิดเล็กคิดน้อยเราก็ไปสมองเขาพาเราไปคิดเรื่องราวลบๆเราก็ไปสมองเขาพาไปคิดเรื่องราวที่มันไม่โอเคเลยอะคิดในเรื่องราวที่ถูกเพื่อนหักหลังสมองก็พาคิดไปแบบ จนบางทีเรามารู้ตัวว่าโอ้โหวันนี้เราอยู่กับความคิดนี้ไปเป็นเดือนเลยเหรอเราอยู่กับความคิดนี้ไปแบบเป็นปีเลยเหรอจริงไหมคะหลายคนมีปมในอดีตอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราถูกสมองควบคุมให้เขา คิดไปต่างๆนานามารู้ตัวอีกทีนึงคือโอ้โหร่างกายเราแย่ไปมากแล้วร่างกายเราแบบทรุดโทรมแบบร่างกายเราผอมบางคนน่ะถูกสมองควบคุมจนขนาดที่จะแบบคิดฆ่าตัวตายอ่ะบางทีเจอเรื่องราวที่มากระทบกระเทือนจิตใจเราแล้วก็ ไม่รู้ตัว แต่จริงๆแล้วความลับก็คือเรามาอาศัยร่างนี้เรามีหน้าที่ในการควบคุมสมองเราคือผู้ควบคุมค่ะทุกคนเราอยากให้สมองควบคุมเราถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ค่ะชีวิตของเรานะคะเราจะควบคุมให้ทิศทางชีวิตเราเป็นแบบไหนเราสามารถกำหนดได้เราสามารถควบคุมได้ อย่าให้สมองควบคุมเราเราเองต้องมาหน้าที่ในการควบคุมเราคือผู้ควบคุมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่พาให้เราคิดแบบที่จะทำไปในทางทิศทางความคิดเชิงลบอะค่ะเราเองจะต้องมาควบคุมเขาให้ได้ทุกครั้งที่เราคิดจะควบคุมเขาอะ มันอาจจะเป็นการยากในช่วงแรกค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสมองอะเขาควบคุมเรามานานแล้วค่ะกี่ปีแล้วอะแล้ววันนี้ทุกคนเพิ่งรู้ความลับนี้อะ เราจะเปลี่ยนมาควบคุมเขาเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการให้ทำให้เราคุ้นชินก่อนบางสิ่งบางอย่างเราเคยตื่นสายสมองพาให้เราคิดแบบนอนต่อเถอะมันสบายกว่าสมองพาเราไปอย่างนั้นจริงไหมคะแต่เราเองอะเพิ่งจะมาปรับเปลี่ยนว่าเราจะต้องควบคุมเขาให้เราฝืนตัวขึ้นมาในการตื่นเช้า ครั้งแรกที่เราทำสิ่งเนี้ยแน่ละมันจะต้องฝืนนิดนึงซึ่งเราจะต้องทำให้เราคุ้นชินให้ได้เมื่อเราคุ้นชินนะคะเราจะสามารถควบคุมเขาได้ง่ายแรกๆมันจะควบคุมยากหน่อยเพราะเราถูกเขาควบคุมมาเนิ่นนานทุกคนเข้าใจข้อนี้ไหมเมื่อเราเข้าใจข้อนี้ ทีนี้แหละเราจะเป็นผู้ควบคุมและอะไรที่เราอยากได้เราจงควบคุมให้สมองเป็นไปในทิศทางที่เราอยากได้เรามีสิทธิอันชอบธรรมในการสร้างชีวิตเราค่ะวันนี้เราจะสร้างชีวิตเราสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเราเองเรื่องที่สมองควบคุมให้พาเราคิดไปต่างๆนานาที่เป็นคิดลบอะค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าอารมณ์ที่เราถูกสมองพาไปเนี่ยมันเป็นสภาวะแห่งการส่งเรื่องนี้ไปยังจักรวาล ทุกครั้งที่เราถูกนำพาให้คิดเชิงลบค่ะ ทุกสภาวะนั้นน่ะมันคือการส่งสภาวะไปยังจักรวาลและจักรวาลตอบรับทุกความคิดของเราเมื่อจักรวาลตอบรับและเราคิดซ้ำคิดวนกับเรื่องนี้ สิ่งนั้นจะเป็นการดึงดูดให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำไมถึงเจอเรื่องนี้อีกเจอเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะเราคิดกับเรื่องนี้บ่อยครั้งทุกความคิดเป็นจริงเสมอแต่ทุกคนอาจจะงงว่าเอาวันนี้เราก็คิดบวกนะทำไมความคิดนี้ยังไม่เกิดขึ้นวันนี้เราคิดลบความคิดลบทำไมเกิดขึ้นอย่างเดียวทำไมความคิดบวกไม่เกิดขึ้น จักรวาลนะคะมีแรงหน่วงค่ะจักรวาลตอบรับทุกความคิดของเราค่ะความคิดที่เราคิดออกไปไม่ว่าจะเป็นความคิดบวกหรือความคิดลบจักรวาลตอบรับทุกความคิด แต่ความคิดที่จะเกิดขึ้นจริงกับเราต้องเป็นสภาวะที่มีอารมณ์และความรู้สึกเข้มข้น เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อดีของการมีแรงหน่วงก็คือว่าสิ่งที่เราคิดจะไม่เกิดขึ้นเลย ทุกคนลองมองภาพนะถ้าวันนี้เราคิดแล้วมันเกิดขึ้นเลยอะ โลกเราจะเป็นยังไงคะวันนี้ถ้าเราคิดแวบนึงว่าเฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเนี่ยรถจะเฉี่ยวหรือเปล่าแค่คิดแวบนึงอะและถ้าความคิดเนี่ยไม่มีแรงหน่วงจากจักรวาลอะแล้วมันเกิดขึ้นเลยอะเราจะเป็นยังไงคะ คิดปุ๊บ รถเฉี่ยวเลยโลกของเราน่าจะวุ่นวายมากๆเลยจริงไหมคะเพราะฉะนั้นข้อดีของการคิดแล้วไม่เกิดขึ้นเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะคิดใดนะคะที่เราคิดลบไปนะคะวันนี้เราสามารถเปลี่ยนความคิดได้เพราะว่าความคิดจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อความคิดนั้นเป็นความคิดที่มากพอถ้าเราอยากให้ความคิดของเรานะคะเป็นจริงในสิ่งที่เราต้องการเราต้องคิดแต่เรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่ดีที่เราอยากให้เกิดขึ้นในอนาคตของเราวันนี้ใครหลายคนบอกว่าความคิดเป็นจริงทำไมเกิดขึ้นแต่เรื่องจริงๆที่เป็นความคิดเชิงลบเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะบางครั้งแล้วที่เราคิดเรื่องเชิงลบอะเราไม่รู้ตัวว่าเราคิดซ้ำคิดวนกับเรื่องนี้บางทีเราติดกับเรื่องนี้นานจนทำให้เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเจอแต่เรื่องแบบนี้ก็เราคิดแต่เรื่องแบบนั้นมายาวนานถ้าวันนี้นะคะเราอยากให้ความคิดของเรานะคะสร้างชีวิตของเราเราจะต้องหมั่นฝึกคิดแต่เรื่องราวที่ดีแบบไหนล่ะที่เราอยากได้เงินเท่าไหร่ล่ะที่เราอยากได้ครอบครัวแบบไหนล่ะที่เราอยากเป็นชีวิตแบบไหนล่ะที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเงินในบัญชีกี่บาทในวันนี้เพื่อนแบบไหนคนแบบไหนสังคมแบบไหนชีวิตแบบไหนเราอยากได้คิดมันออกมาค่ะความลับข้อต่อไปที่ครูจะบอกคืออดีตปัจจุบันอนาคตไม่มีค่ะสิ่งที่เป็นความจริงในโลกของจิตวิญญาณก็คือว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเกิดขึ้นพร้อมกันทุกคนฟังความลับข้อนี้ดีๆนะคะอดีตปัจจุบันอนาคตเกิดขึ้นพร้อมกันหมายความว่าวันนี้เราอยู่ในโลกของมนุษย์ค่ะ ซึ่ง และวันนี้ เราก็อยู่ในจักรวาลที่มีหลายๆจักรวาล แต่ความลับคือจักรวาลของเราค่ะเป็นจักรวาลคู่ขนานหมายความว่าสิ่งที่เราคิดในตอนนี้ค่ะสิ่งนี้ในโลกของจิตวิญญาณอะเกิดขึ้นแล้วในตอนที่เราคิดถ้าเราคิดว่าฉันไปเที่ยวทะเล ในโลกของจิตวิญญาณเราได้ไปเที่ยวทะเลแล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดในวันนี้ในโลกของจิตวิญญาณเกิดขึ้นแล้วแต่เราอยู่ในโลกมนุษย์ที่มีการเดินทางด้วยลำดับขั้นตอนมีการเวลาเข้ามาขั้นกลางเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เรามีหน้าที่ใช้ชีวิตไปถึงจุดนั้นอะไรก็ตามที่เราคิดมันเกิดขึ้นในโลกของจิตวิญญาณแล้วและถ้าเรามีความหมั่นคิดซ้ำคิดวนในเรื่องนั้นและใช้ชีวิตอยู่ในท่ามกลางของกาลเวลาสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงถ้าวันนี้เรารู้ความลับข้อนี้นะคะอะไรที่เราคิดมันเกิดขึ้นแล้วในโลกของจิตวิญญาณหน้าที่ของเราคือมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปถึงจุดนั้นความสำเร็จใดที่เราอยากได้คิดในวันนี้แล้วมีหน้าที่ใช้ชีวิตไปถึงจุดนั้นเท่านั้นเองทุกคน ในเมื่อวันนี้นะคะเราทุกคนน่ะรู้ความลับของความคิดแล้ววันนี้ครูได้มาบอกความลับของความคิดแล้วเรามีหน้าที่แค่สร้างความคิดด้านดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าวันนี้นะคะเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยความคิดของเราเราสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดในอดีตใหม่ได้โดยการเริ่มคิดแต่เรื่องดีๆในชีวิตอะไรบ้างที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตแต่เรื่องนั้นและในจังหวะที่เรานะคะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตหรือเผลอไปคิดเรื่องราวเชิงลบวิธีการที่ครูจะบอกคือ กลับมาอยู่กับปัจจุบันค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทุกครั้งนะคะที่เราคิดมันคือการส่งสัญญาณบอกกับจักรวาลว่าฉันต้องการสิ่งนี้ ไม่ว่าความคิดนั้นจะเป็นความคิดที่เราอยากได้หรือไม่อยากได้แต่จักรวาลตอบรับทุกความคิดเมื่อจักรวาลตอบรับทุกความคิดความคิดนั้นเมื่อการส่งมากขึ้นเท่าไหร่ความคิดแรกที่จักรวาลตอบรับให้เกิดขึ้นจริงชีวิตของเราคือความคิดที่ส่งมากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดเรื่องไหนมากที่สุดเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราอันดับแรก แต่ถ้าความคิดนี้ที่เราคิดแล้วเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเรามีหน้าที่เปลี่ยนใหม่ค่ะ วิธีการที่ครูอยากจะบอกว่าเปลี่ยนความคิดยังไงเวลาที่เราเผลอไปคิดเรื่องราวลบๆนะคะให้เราใช้หลักการในการแทนที่ค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะคุณต้องหาภาพก่อนเลยเราต้องหาภาพก่อนเลยทุกคนภาพที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะภาพอะไรก็ได้ ภาพที่เราได้ไปเที่ยว ภาพที่เรามีความสุขกับการอยู่ที่บ้านอยู่กับสวน หย่อมหน้าบ้าน ภาพที่เราได้ใช้จ่ายซื้ออะไรก็ได้ซื้อเสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่เป็นภาพที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะภาพที่เราอยู่ในที่กับลูกที่มีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหญ่ๆที่เรามีความสุขเอาภาพเนี้ยค่ะเป็นภาพเนี้ยมาแทนที่ความคิดเชิงลบเวลาใดที่เราไปคิดถึงเรื่องราวที่เราไม่ต้องการเอาภาพนี้มาใส่แทนเลยค่ะกลับมาคิดถึงภาพที่เราต้องการเลยค่ะหรืออีกแบบนึงนะคะ ให้เรารู้ตัวค่ะถ้าตราบใดที่เราเผลอไปคิดเรื่องราวที่เราไม่อยากได้นะคะและเรามีสติให้เราเห็นตามความจริงที่เราเห็นหลายครั้งนะคะที่เราไปคิดถึงภาพคนละภาพกับความจริงที่เราเจอถ้าวันนี้เราภาพตรงหน้าเราคือสระน้ำภาพตรงหน้าเราคือต้นไม้แต่เรามักไปคิดถึงเรื่องราวที่ เราไม่มีเงินจ่ายเราจะต้องเอาเงินที่ไหนไปส่งค่างวดรถเห็นไหมมันคนละภาพกับความจริงปัจจุบันนะคะวิธีการที่เราจะหลุดพ้นมาจากสิ่งนั้นนะคะเวลาที่เรารู้ตัวว่าเราคิดถึงเรื่องนั้นอีกแล้วให้เรากลับมามองภาพตรงหน้าเราตรงหน้าเราคืออะไรต้นไม้ใช่ไหมตรงหน้าเราคือรั้วบ้านใช่ไหมอยู่กับความจริงตรงหน้าแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็หมั่นฝึกคิดในสิ่งที่เราต้องการคิดซ้ำคิดวนแต่เรื่องราวที่เราต้องการทุกคนคะวันนี้ความลับของความคิดที่ครูบอกกับทุกคนนะคะในเมื่อวันนี้นะคะเราอยากที่จะมีชีวิตที่ดีมีความสุขอะค่ะง่ายๆเลยค่ะแค่เราเปลี่ยนความคิดคนสำเร็จมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตคนสำเร็จไม่คิดเยอะ คนสำเร็จ มีความสุขง่ายๆ จงเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆ โดยการใช้ความคิดที่ดี และคุณน่ะจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จจากความคิดของเรา เพราะความคิดของเราสามารถสร้างอนาคตได้ และภาพที่ฉายตรงหน้าจะเป็นความสุขในชีวิตที่คุณต้องการค่ะ วันนี้ครูขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสุดสำหรับทุกคนนะคะ และพบกันใน EP ที่หน้านะคะ ในพลังงานของคำพูดค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ